ได้เวลาเข้าครัวตุรกีแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ biber dolması นะคะ ก็ถ้าเป็นถ้าเข้าใจกันในภาษาไทยก็จะประมาณว่า พริกยัดไส้ค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากค่ะ ก็จะมีเนื้อบดนะคะ แล้วก็มีหัวหอมหั่นเต๋า แล้วก็มะเขือเทศหั่นเต๋านะคะ ส่วนเครื่องปรุงนะคะก็จะมีพริกไทยดำตามด้วยเกลือนะคะ ต่อด้วยผงยี่หร่าค่ะ ที่นี่เขาจะเรียกว่าคิมยอนนะคะ ตามด้วยข้าวสารที่ล้างแล้วนะคะ เราเอาไปล้างก่อนค่ะ ตามด้วยหั่นใบพาสลีย์นะคะ ใบพาสลีย์ที่นี่เขาจะเรียกว่าไมดานโนสก็จะมีความคล้ายผักชีฝรั่งค่ะ แต่ว่ากลิ่นต่างกันมากเลยค่ะ น้ำมันมะกอกสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ คนสักนิดค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเอา tomato paste นะคะ ก็จะเป็นซอสมะเขือเทศเข้มข้นนะคะ มาใส่ลงไปสักหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ได้เวลาคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ พอส่วนผสมคลุกเคล้าเข้ากันได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะพักไส้ตรงนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาเตรียมพริกกันค่ะ วิธีเอาขั้วพริกออกนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เราก็เอานิ้วโป้เนี่ยค่ะ จิกตรงหัวมันแล้วก็ตามตามในวิดีโอเลยค่ะ ง่ายๆ แต่ว่าถ้าใครไม่สะดวกนะคะ ใช้มีดเจาะเอาก็ได้ค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นกลวงๆอย่างนี้เลยค่ะ เราก็เอาก้านพริกข้างในออกก่อนนะคะ แล้วก็เรามาต่อด้วยการยัดไส้เลยค่ะ เราก็ตักใส่ยัดไส้จนเต็มนะคะ ในแต่ละอัน วิธีทำน้ำซอสนะคะ เราจะเอา ซอสมะเขือเทศนะคะ ผสมกับน้ำเปล่า แล้วก็ คนให้ละลายเข้ากันตามด้วยเกลือค่ะ แล้วก็คนๆให้มันละลายเข้ากันอีกรอบนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จัดเจ้าพริกยัดไส้เนี่ยค่ะ ลงหม้อให้หมดเลยค่ะ ก็ถ้าใครทำจำนวนเท่าไหร่ก็กะขนาดหม้อให้เท่ากันนะคะ จากนั้นก็ราดน้ำซอสลงไปเลยค่ะ เอาราดให้ทั่วๆเลยนะคะ พอเราราดน้ำซอสหมดนะคะ เราก็ตามด้วยน้ำเปล่าสักครึ่งแก้วค่ะ จับลงเตาเลยค่ะ ใช้ไฟกลางก็พอนะคะ เรียบร้อยค่ะ จัดใส่ลงจานเลยค่ะ จะเอาน้ำซอสก้นหม้อมาราดนะคะ เข้มข้นน่าทานมากเลยค่ะ แล้วก็ราดต่อด้วยโยเกิร์ตเลยค่ะ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ ยังไงก็ ฝากติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ